สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูแอนอีกแล้วนะคะ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ เด็กๆทำกิจกรรมอยู่ที่บ้านเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เสร็จหรือยังคะ ในวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนทั้งหมดอยู่ สาม วิชา วิชาที่แรกก็คือ กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กค่ะ วิชาที่สอง คัดภาษาไทยนะคะ วิชาที่สาม ศิลปะสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมๆแล้ว เราไปเรียนกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งทุกๆคนนะคะ วันนี้ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียน บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กขึ้นมา แล้วให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียน อ่า วันนี้ไปที่หน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราจะเรียนกันในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด เรารักชุมชน ในการอยู่ร่วมกันในชุมชนนะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักปฏิบัติตนให้อยู่ในกฎระเบียบ เคารพสิทธิของผู้อื่น และรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ช่วยกันดูแลชุมชนให้น่าอยู่อยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ อ่า ในการดูแลชุมชนง่ายๆ เด็กๆจะปฏิบัติยังไงคะลูก อ่า ดูแลง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ ช่วยกันเก็บขยะใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆลองมาดูสิคะ ในรูปภาพเขาพูดถึงอะไรลูก เขากำลังทำอะไรเอ่ย สนทนาเกี่ยวกับการดูแลชุมชนให้สะอาด สังเกตภาพที่หนึ่ง ภาพนี้นะคะ และภาพที่สองก็คือภาพนี้ แล้วขีดทับภาพที่ต่างกันจำนวนอยู่ อ่ะ สี่ตำแหน่งลงในภาพที่สองก็คือภาพนี้นะคะลูก อ่ะ เรามาร่วมกันสังเกตก่อนนะคะลูก เด็กๆลองหาตำแหน่งที่แตกต่างกันสิคะ มีอะไรบ้างในภาพที่หนึ่ง อ่า เด็กๆลองดูสิคะ กับภาพที่สอง อันไหนที่แตกต่างกัน ลองลองหาดูนะคะลูก อ่า คุณครูจะยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ ตอนนี้คุณครูเจอแล้ว เด็กๆเจอหรือยัง อ่า คุณครูจะกากบาทในภาพที่สองก็คือตรงนี้ค่ะ มานั่งตรงนี้นะคะ ในภาพแรกไม่มีนะคะลูก อ่า เขาก็ให้เด็กๆขีดทับนะคะ ลูกขีดทับ อ่ะ อ่าขีดทับลงไปในรูปภาพเลยอ่าอีกสักข้อหนึ่งนะคะลูก เด็กๆเจอหรือยังคะอุ้ยเสื้อเด็กผู้ชายคนนี้แตกต่างกันไหมคะในภาพแรกไม่มีรูปหมีใช่ไหมคะในภาพที่สองมีเด็กๆก็ขีดทับลงไปเลยอ่าเด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะลูก ค่ะเด็กๆคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนคะไทยขึ้นมานะคะลูก วันนี้เด็กๆจะได้เรียนอ่าให้เด็กๆเปิดไปในหน้าที่สิบสองก็คือหน้านี้ค่ะ เขาให้เด็กๆอ่านคำตามภาพลากเส้นตามรอยประและระบายสีภาพอ่าก่อนอื่นเรามาอ่านคำในภาพพร้อมๆกันก่อนนะคะอ่าในภาพแรกใบไม้อ่าเด็กๆอ่านเลยนะคะ ใบไม้ ภาพที่สองเป็นรูปอะไรคะลูก บ้านเด็กๆก็อ่านไปเลยนะคะบ้าน อ่าฤาษี ฤาษีอ่ามีทั้งหมดอยู่สามภาพนะคะ ใบไม้ก็ได้แก่บอใบไม้แล้วก็บ้านใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนบอใบไม้ลงไป เขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะลูก ส่วนฤาษีก็จะเป็นสบฤาษีเด็กๆก็คัดลงไปเลย อ่าคัดให้ครบทุกตัวเลยนะคะ อ่าลองไปฝึกทำกันเลยค่ะลูก เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งทุกๆคนคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานรูปภาพต้นไม้แบบนี้ขึ้นมา อ่าเด็กๆก็ต้องระบายสีระบายสีต้นไม้ก่อนอ่าเรามาดูสิคะผลของมันคือคืออะไรคะลูก อ่าเด็กๆรู้จักไหมเอ่ยที่เป็นผลสีแดงๆกลมๆแบบนี้ เอ๊ะต้นอะไรเอ่ยคะลูก แอปเปิลนะคะเด็กๆอ่าเป็นผลแอปเปิลใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายสีแอปเปิลด้วยสีแดงแบบคุณครูนะคะแล้วให้เด็กๆเนี่ยขอผู้ปกครองช่วยตัดนะคะตัดผลออกมาแล้วก็ตัดต้นไม้ออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เรามานับกันก่อนว่ามันมีกี่พวงคะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าพวงเขาให้เด็กๆเนี่ยเอาผลแอปเปิลเนี่ยติดลงไปที่ต้นไม้เลยนะคะ เด็กๆลองติดดูเลยค่ะลูกอ่าเด็กๆมีกาวหรือยังเอ่ยเตรียมกาวขึ้นมา อ่าเด็กๆลองทำดูนะคะ ติดลงไป ทากาวเล็กน้อยนะคะ อ่าอยากจะติดตรงไหนเด็กๆก็ติดได้เลยตามจินตนาการเลยนะคะลูก แอปเปิลน่ะมันก็สามารถห้อยลงมาได้ใช่ไหมคะติดลงไป เด็กๆอยากให้มันห้อยอยู่ตรงไหนก็ติดลงไปเลยค่ะลูก อ่าลองไปทำกันดูเลยค่ะแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามมากเลยนะคะลูกก็จะเป็นต้นแอปเปิลแน่มีผลเต็มต้นเลย เด็กๆลองไปทำกันดูนะคะลูกระบายสีให้สวยงามอ่าส่งผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อ่าและพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ